ต่อคลิปที่แล้วนะครับ บำรุดา
ปกติมัน เอาลงไปดิ
วิหารเจ้าแม่กวนอิมพระเจ้าห้าพระองค์โบสถ์กลางนะ โบสถ์ไม้สัก
เต็มๆอย่างนี้ ไม่งั้นพวกพวกดาราก็จะเป็น
มามีใจน้อยมา ใจ
ไป
เมื่อก่อนถ้าเรามาทำบุญเราทำบุญมีแค่เดือนไหนไม่ได้ไหมเนาะ
อืม
ไม่แค่สาขา ที่นั่นเดียว
ศาลาสร้างใหม่
งานสร้างใหม่
สร้างเพิ่มเติมเพียบเลย
แล้วเราปั่นจักรยานมานี่เนาะเนี้ยไม่มี
มีงบ
ตรงนั้นก็ไม่มี
ได้งบเยอะ
ไม่มี
แก้วยี่สิบบาท สร้างอุโบสถไม้สักทอง ร่วมทำบุญได้นะครับใครจะทำบุญ
ใครจะมาเที่ยวมาเที่ยวใครจะมาทำบุญก็มานะคะเชิญชวนเพื่อนนั้น ใครจะมาทำบุญก็มา วัดโบสถ์กลางน้ำวัดกลางน้ำ
เฟซบุ๊กก็มีนะครับ วัดขุนสมุทร สวัสดีครับ
ได้ครับ รางวัลครับ ขอบคุณนะครับ อะไรนะครับ ห้าสามไม่มี <chuckles> เหลือหกสาม รางวัลครับ
เจ็ดหนึ่งแปด ใบเท่าไหร่
ใบละร้อยครับ
อะไรร้อย
ครับ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดนะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ครับ
กดถือไว้ สี่หนึ่งแปดไปนะ
ครับได้
คน คนจุดธูปยังไม่ได้ตัวซื้อเลยเอ๊ะตัวจุดธูปได้ยังไม่ได้คนเขาไม่ได้จุดได้ละ
อืม ครับ <chuckles>
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับรวย
ครับผม
ๆครับ รวย ๆ ครับ
ฮะ คนคนจุดไม่ได้ยังไม่ได้เลยคนไม่ได้จุดได้แล้วสองใบ
อืมก็อย่างนั้นสิ
อา
ป่าแล้วคนละใบแบ่งกันคนละใบ
คนจะเป็นเศรษฐีครับ
คนจะคนแบ่งกันคนละใบยิ้มมาเห็นไหมคือ
เดี๋ยวเพิ่งจะร้อยหมดก่อนเหรอ
เออเลย
เรียนไปห้าที
มาให้
เดินไปดูทะเล
เด็ดโดดเล่นเนาะ จุ้มป่องจุ้มป่อง
นี่มะม่วงพุทธแต่ไปเพาะมะม่วงนี่แหละเนี่ย
ดอกมะลิต้องตัดกิ่งหน่อย
แน่ไหมทาบกิ่งเห็นไหม
ยาวโพด ต้องตัดกิ่งแล้วแต่งพุ่ม
ขายได้หมด
ดอกแล้ว
เราต้องดูว่าเขาได้ตอนกิ่งไหม
อันนี้ก็ทาบทาบ
อ่านะ นี่นี่ นี่ต้องเอาแบบนี้
ทาบกิ่งทั้งนั้น
ถ้าแบบนี้มันไอ้นี่อยู่
อืม ไปทาบกิ่งขายที่บ้าน
น้ำที่ซัดมาแล้วน้ำซัดมาจากที่อื่น
อ่ะ เอาเขาเจ้าขึ้น ได้กินเขาดีแต่ วันนี้ได้หลายคลิปเลยวันนี้ สามคลิปแล้ว มอไซค์ก็ มีที่จอดรถมอไซค์นะครับสะดวกสบาย ไอ้
ลืมเอาห่วงผู้หญิงมาด้วย หายยังยินดีต้อนรับทางเข้า
<laughs>